สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมแจ็คจุดไอเดียครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพันลูกถ้วยแรงต่ำซึ่งลูกถ้วยลักษณะนี้จะพัน ในแหลกที่อยู่ระหว่างเสาครับ คลิปนี้จะเป็นการพันแบบที่หนึ่งนะครับ มาดูกันเลยครับสำหรับวิธีการพันนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่แหลกนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นเสาและเป็นด้านที่ติดกับแหลกนะครับ ผมทำแบบนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นรอบด้านนะครับ เราจะใช้นะครับลวดอลูมิเนียมนะครับ ในการพัน ก็ อันดับแรกนะครับ เราจะเอามาไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ กะประมาณสัก สี่สิบเซนครับ แล้วก็เริ่มพันเลยนะครับ พันสักสิบรอบนะครับ เจ็ด แปด เก้า โอเค สิบครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาที่อยู่ด้านล่างนะครับ พัน มาข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ลอดสาย ไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่ออ้อมมาด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ให้เรานะครับดึงไขว้ ขึ้นด้านบน แบบนี้นะครับ นะครับไขว้ขึ้นด้านบน ของสายนะครับ แล้วก็ พันอ้อมมาด้านหน้าครับ ปึ๊บ คราวนี้นะครับ ให้ค่อมขึ้นไปด้านบนของสายนะครับ นี่ครับ แล้วก็กากบาท ลงมาแบบนี้นะครับ เป็นตัวคูณครับ ลงด้านล่างครับ หันมาทางด้านหน้า นะครับ จะอยู่ใต้เส้นแรกนะครับ อึ๊บแบบนี้ แล้วก็พันครับ สักสิบรอบกำลังสวยนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส่วนที่เกินเราก็จะตัดออกนะครับ โอเคครับ ลูกถ้วยของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นกากบาท แบบนี้นะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาสอนการพันลูกถ้วยแรงต่ำแบบมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย